นี่ตอนนี้ผมมี map เป็นของตัวเองแล้วว่าทำได้ไงครับผม อ่าทีมงานบอกว่าให้ฆ่า Enderman หนึ่งตัวแล้วก็จะได้เดี๋ยวผมไปฆ่า Enderman มาตัวหนึ่งไว้ได้ Ender Pearl มาซึ่งผมสามารถเอายาได้หนึ่งนี่เป็นยาไม่ใช่สิมันอยู่กล่องไหนนะเดี๋ยวก่อนตอนนี้ก็คิดก่อน ตัวไหนที่เขารีวิว งั้นหาอะไรใส่ในกล่องนี้กันแล้วกันก็คือ map นั่นเอง map ที่ทำไปแล้ว แล้วก็อ่าโอเคแล้วก็อยู่ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นพระอาทิตย์นะ อ่าฮะ อ่าเราจะไปโซนตรงข้างบนตรงนั้นแล้วกันนะคะผม เตรียม map ไปเยอะๆเลย นะเตรียม map ไปเยอะๆเลยเวลาเราจะ ได้วิเคราะห์ไว้ นะครับผม มาเดี๋ยวมาดูกัน เราต้องไปทางเหนือตรงนั้นเนาะ จะไปไปอมทะเลทรายครับผมไปเจอแมนก็เลยฆ่าไปตัวเนาะ ก็ได้แบบมาเป็นของแถม ก็ได้ Ender Pearl เอ้ยยาไปเอายาก่อนไหมยาที่เขาบอกอยู่ไหน อยู่ทุกกล่องถ้าจำไม่ผิด เขารีวิวอะ อยู่ตรงโอ้ตรงเนี้ย โอเคตรงนี้กล่องนี้ ไม่ใช่แร่สามสิบเอ็ดก้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ปะเออใช่อันนี้แหละ โอเคแล้วเราเดินทางไปทะเลทรายกันนะฮะ แถวนี้อ่าไหนดูสิ กำลังเดินทางนี้เราต้องเดินทางนี้เหรอ ใช่เราต้องเดินทางนี้ การที่เราจะขึ้นบนได้อันนี้เรากำลังไปทางไหนเนี่ย อ่า วนทางนี้ ทางนู่นทางนู่นทางนู่น อ๋อนี่เรากำลังมาสุดขอบแมปอืม มาดูเช็คแมปก่อนมาเช็คแมปกันนะฮะ อ่าแถวนี้ก็ เอ๊ เดี๋ยวจะทำการเอา ไปด้านซ้าย นะ เนี่ย เอ้ยเราต้องไปนั่นก่อนละ อ่า รู้ด้วยว่าไว้ เอ่อ ที่นอนกับที่นอนกับที่นอน อ่าไหนดูจุดที่คือที่นอน จุดที่มีขาวๆโอเคจุดที่มีขาวๆทุกคนจำไม่ได้ อ่าอยู่ไกลกันไปอีกเหรอ ที่เราน่าจะนอนได้แล้วนะ คลิปนี้ผมไม่มี challenge ในตอนต้นคลิปนะ เพราะว่าผมเล่นมาสักพักนะแต่ก็ไม่ได้สักพักขนาดนั้นนะ อี ไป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  ตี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  สวยไม่ต้องระเบิดเลยนะเอาจริงนะไม่ต้องระเบิดหรอกเอาจริงนะมันรำคาญ ก็ฆ่าไก่ อ่าแมปแมป ขึ้นข้างบนตรงนั้นเหรอ อ่า เดินไปแบบนี้อะเผื่อมีประสบการณ์ จะมาตรงนั้น ก็เลยฝั่งนี้มาก็จะมาอยู่ไปปกติ ออกมาเป็นเห็ดนะคะเนี่ยน้ำตาล แล้วก็อยู่ฝั่งนี้ ได้เตรียมช็อกโกบล็อกมาไหมอ่ะโอเคเตรียมมา ก็จะผ่านแม่น้ำนาย เพราะแม่น้ำมันยาวก็เรียกว่าแม่น้ำนาย นะครับผม มีแม่น้ำสามสาย <laughs> เราเรียกล้อมันแล้วไงนี่ไงทะเลทรายที่เราไปล่าไอ้น้ำแมนนะคะเฮ้ยเมื่อกี้อะไร ขนแกะดำ ที่เตรียมมาในนี้ไหม ไหนกะแตะหน่อย มา อุ้ยอุ้ย พอจะตัดหายเลย <laughs> ขอตัดเชียร์หน่อยเอ้ยไว้เอาไว้ เดี๋ยวเราสามารถทำเตียงน้ำได้ด้วยสุดยอดจริงๆเลยทอดมาทำเพื่อ อ่าไม่ใช่ทอดที่ไหน เออทอดไฟแล้ว งั้นก็ โอเค เอามือว่างไว้ฝั่งหนึ่งแล้วกัน นะ ก็ไม่ได้เตรียมเตาเผามา แป๊บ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 เตาเผาเดี๋ยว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  ไม่ได้เตรียมเตาเผามา ทำที่คาวเฉพาะดีนี้ไหม เออก็น่าสนใจนะ ทีนี้โอ้ไม่มีไม้ อ่าต้องตัดไม้เอา สุดยอดจริงๆ ไม่วนกลับมาจุดนี้แล้วนี่อ่ะฮะ ก็อยู่ใกล้ๆนี่หว่าก็ผ่าน ไปวนทำไมเมื่อกี้ ผมทำนี่ครับส่วนตัวใน shulker box ดีกว่านะ แล้วก็ทำที่ craft ส่วนตัวใน shulker box แล้วก็จะได้ที่ craft เอามา craft ตัวไหนก็ได้ มีที่บ้านกับ shulker box นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการคาบพระได้ของเตาเผานะครับผม มา แล้วก็ ผมอยากทำอืมอันนี้อะไรโอเค เอ๊ทำเฮ้ยทำขวานก็ดีนะ ขวานขวานขวานจะได้ตัดเร็วขึ้นจะได้ตัดเร็ว ขึ้น เราไม่มีขวานนะคะ ตัดตัด ก็ใส่ที่คราฟไว้แล้วก็ เอาอันนี้ อันนี้ก็เผาเผา ทางด้านของอา มา อุ้ยโฆษณา โอ้โห ไม่ค่อยอยากจะกลับไปเล่นใหม่ค่ะ ไปหกพันสี่ร้อยปีเนาะ ให้ดาวกว่าโฆษณานี้จบนะคะโอ้โหผ่านไปสี่พันล้านปีโอ้โห จริงไม่ได้ผ่านไปนานขนาดนั้นแค่พูด เฮ้ยกดย้ำเนี่ยกดย้ำมาแล้วเนี่ย โอเค อืมดูนี้นะฮะ โอ้โห โอเค ผจญภัยอะไรกันก่อนไหม อืมไหนดูสิ สุดขอบแมปแล้วใกล้สุดขอบแมปแล้วนะ อ่าตกจุดละวายยังใกล้อยู่นะ อยู่ประมาณนี้อยู่เลย นี่เห็นกล่องเลยนะเมื่อกี้เนี่ยพอไปตรงนี้ใช่ไหมมันเห็นเลยเว้ย ตรงประมาณนี้นี่ โอ้ my โอ้เช็ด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  จุดขาวๆตรงนั้นนะก็ไกลอยู่ ไกลพอตัวไกลพอตัวเอ้ยจะเปิดที่เผาเผา มากินกันดีกว่า ขาดการหิวโหยมานานแล้ว นะ เรากินบ้างแล้วอ่ะเก็บไว้ กินรีเลือดด้วยแหละประเด็น เดี๋ยวทำอะไรให้เตรียมพร้อมก่อน เดี๋ยวค่อยเผาทีหลังอีกหนุ่มเดี๋ยวค่อยเผาเดี๋ยวค่อยเผา นะ โอเคไปต่อไปต่อพูดนี่ไปเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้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 สวยงาม ก็ ตัวนี้ใส่ไป แล้วก็ตรงนี้ ดูแผนที่ต่อ เราต้องไปฝั่งไหนฝั่งนั้นโอเค ข้ามแม่น้ำไนล์ไป ฝั่งนี้นะ ฝั่งที่หนึ่งนะฮะ มาแล้วมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูเอางี้ดีกว่า เตรียมแมปแบบนั้นไว้ แมปแต่ว่าแมปแมปแบบเนี้ยเออ โอเค กดต่อ อันนี้ก็น่าสนใจอันนี้ แค่ตัดโอเค ก่อนนะ อุ้ยเจอฐานด้วย เฮ้ยโอ้โหโอ้เดี๋ยวเคสแบบนี้ก่อนไหนดู ทะเลทรายก่อน ครับพี่สี่ อืมทะเลทรายล้วนเลยแฮะ อยากมาหาพีระมิดอ่ะ อ่าไม่ค่อยเจอพีระมิดเลย คือ ที่เล่น crafman มาไม่เคยเจอพีระมิดเลยเนาะนี่จะเป็น part แรกที่อาจจะเจอก็ได้นะฮะ นี่คือการออกผจญภัยครั้งแรกของผม ออกผจญภัยความจริงมันก็มีออกผจญภัยแหละนะไอพีที่ที่เจอซากเรือ crafman ภาคหนึ่งไม่ได้เข้านะ อันนี้เหมือนเป็นซากค่ะครับมีในแบบไม่มีด้วย แต่ว่าต้องมีปริศนาอะไรแน่ๆอ่าฮะ ก็เป็นทางมาทางนี้ก็มีฐานปกติ ก็มีฐานปกติ เออเว้ยที่นี่ก็ก็ฐานก็ดีนะมีฐานก็ดี เดี๋ยวนะ เอาท็อชนี้ ท็อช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  ท็อชท็อชท็อช ท็อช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 ก็ท็อชจะไม่จำเป็นแล้วนะ เฮ้ยท็อชก็จะไม่จำเป็นแล้วจะเป็นซะงั้น เอาไปจนภัยจะเจอฐานแทนว้าโอเค เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน ขุดเอาเลเวลด้วยแหละประเด็น ทางที่เหลือ อ่า อี พี หน้าจะได้ไม่เก็บเปล่าวะ อ่าโอเคโอเค ขุดตรงนี้ เออแคคตัสน่าจะมีอยู่ แต่ไม่ใช่แล้วกัน อ่า โอเค เดี๋ยวดูแมปสิ อยู่สุดขอบแมป อ่าเห็นน้ำน้ำน้ำอ่ะเขาว่าไงนะ มีน้ำที่ทะเลทรายว่าอยู่สุดขอบแมปมาเราต้องไปทางด้านของกลางแมปกัน อ่าไอ้ไอ้นั่นคืออะไรไอ้น้ำน้ำมันคืออะไร น้ำอ่ะไอ้น้ำน้ำอ่ะ น้ำนั่นน่ะอ่า เออน้ำน้ำมันเตือนตรงเนี้ยนี่เหรอ ไม่ใช่น้ำมันก็ถ้ำผมว่าแล้วเป็นน้ำไว้ก็ถ้ำนะผมไม่ได้พูดไงว่ามีมาใช่ถ้ำหรือเปล่าแต่ผมพูดว่ามันน้ำน้ำหรือถ้ำ ก็ อืมกูว่าได้ไง กูว่าแล้วโอ้โหผจญภัย ไอ้ Hello guys ไม่มีอะไรค่ะ เพื่อนขอกินกันนะ มา ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย อุ้ยมืดเหรอแล้วมืดแล้ว ไม่ได้เตรียมเตียงมาด้วย อ๋อใช่เรามีเตียงอยู่ใช่ใช่ใช่เราสามารถทำเตียงได้ เดี๋ยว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 ที่ค้าบอกมา สามารถทำเตียงได้ นะเราสามารถทำเตียงได้ เดี๋ยวทำเตียงก่อน แต่เตียงต้องมีไม้ปะอันเนี้ย เออเราสามารถทำเตียงได้ เราไม่มีขนสีขาวแล้วเรามีขนสีนึงอะมันคือสีไหนอะ กดนะ อ๋อ มันอยู่ใน sugar block โอ้ยเนาะมันคือสีดำ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย มืน มาระเบิดทำไม ระเบิดตัวเหรอระเบิดตัวเหรอระเบิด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 ไม่ทันสินะ อ่า เตียงเนี่ย สามารถทำเตียงได้ อุ้ยดีนะ ดีนะตัดมา อืม โอเคแล้วก็ออกผจญภัยต่อ เฮ้ยลืมมาเตียงมาจนได้ โอเคเดี๋ยวเอาอ่าพัดตัดนี่มาทำไมเนี่ย อ่าเตียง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 ไม่ไม่ติดเข้าแล้วใครครับครับใช่เออเมาอะไรวะ เอออย่าลืมด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลงทางนะของตัวใหญ่อยู่ในนั้นด้วย อ่า อ่า อย่างน้อยถามก็ไม่หายค่ะเพราะว่าไม่ได้เก็บใส่ชุดก็บล็อกหรอกนะ อ่า อ่า อันนี้ใช้มือขุดไป อ่าฮะ อ๋อทะเลทรายมันมีพีระมิดเปล่าวะฮะมันมีสถานที่ไหมแถวนี้ เอ่อมาหากระต่ายกระต่ายหวัดดี กระต่ายจะฆ่าไปก่อนไหม ฆ่ามันก่อนไหม ฆ่ามันก่อนไหมฆ่ามันก่อนไหมฆ่ามันโอ้โหมันยากมากเลยอะกระต่ายมันวิ่งอะ อาหารอาหารอาหาร เฮ้ยอาหารมันหนีตลอดเลย หนีจริงจังนะโหเดี๋ยวเดี๋ยว มาอยู่สุดขอบแล้ว ไม่เจออะไรเลยเนี่ยอยู่ถ้ำมืดอย่างนั้นนะ อยากไปหาพีระมิดอ่ะ ไม่ไหวละ เอ้ยหาพีระมิดไม่เจอก็ต้องเข้าไป มีอะไรไหม ไม่มี ไม่มีแฮะ บล็อกตรงนี้อาขีดไม่มีจริงด้วย เริ่มสร้างแต่ตรงนี้ แล้วเอาแมปมึงออกมาแมปคุกใช่ไหม ดูเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งดีแฮะ จากนั้นก็เอาแมป แบบแมปแมปสาม นี้ อยู่สุดขอบแล้วก็น่ากลับไปได้แหละ นะ จากตัวนี้มากกว่าเฮ้ยตัวนี้ได้ไหม อันนี้ต้องจ้างก่อน กบจบแล้ว เฮ้ยผมยังไม่ดูเหมือนเห็น ซากอะไรเลยนะ ไปจนภัยหาบริมิตก่อนนะ อืม โอ้ทะเลทรายโคตรกว้าง สำรวจไม่หมดหรอก อะ กลับโลกเก่าก่อนแล้วกัน ผมกลับไปที่จุดเดิมก่อนนะครับผมขออนุญาตหาทางกลับบ้านแป๊บหนึ่ง นะผมจะไม่ได้เล่นสักพักดิกว่าจะหาทางกลับบ้านเจอ